อ่าเดี๋ยวครูป๊อกจะให้น้องป๊อปนะครับถอยออกจากซองนะครับที่เรา เดินหน้ามาจอดในแนวทะแยงนะทางออกครับน้องป๊อปอยู่ทางด้านซ้ายมือ งั้นเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วเราจะต้องหมุนพวงมาลัยนะ ใจเราอยากให้รถไปทางด้านไหน ให้หมุนพวงมาลัยไปทางด้านนั้น นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวน้องป๊อปต้องเข้าเกียร์ถอยหลังใช่ไหมก็ต้องเน้นมองท้ายรถเป็นหลักนะครับโอเคเหยียบเบรกครับ แล้วก็เข้าเกียร์ อาร์ โอเคอ่ะเปิดไฟฉุกเฉินก่อนอยากให้เปิดไว้เพราะว่าการเปิดไฟฉุกเฉินก็คือให้รถที่เขาผ่านไปผ่านมานะระวังเรามากขึ้นเบรกมือยังไม่ได้เอาลงถูกต้องต้องลดเบรกมือลงก่อน เนาะโอเคครับตอนนี้ปล่อยรถไหลช้าๆตอนนี้ปล่อยรถไหลช้าๆนะ โอเค นะครับแล้วก็ มีกล้องเราสามารถมองกล้องได้นะครับตรงนี้เราสามารถมองไปถึงด้านหลังไกลๆได้เลยเนาะว่าจะมีรถใครเข้ามาหรือเปล่าโอเคตอนนี้ถอยลงไปตรงๆก่อนเนาะ ช้าๆครับช้าๆ อ่ะแล้วก็หยุดครับ น้องป๊อปจะเห็นว่ามีรถอยู่ทางด้านหลัง ใช่ไหม ให้หมุนพวงมาลัยไปทางด้านซ้ายให้สุดเลย นะครับเราจะใช้วิธีการออกวิธีนี้จะง่ายกว่าเนาะ เพราะว่าดูจาก ท้ายรถละที่เขามาจอดอยู่ด้านหลังแล้ว เราจะ เอาหน้าลงไปเนี่ยยากกว่าโอเคปล่อยรถไหลครับใช่ ปล่อยรถไหลครับ โอเคแต่ถ้ามีรถทางขวาน้องป๊อปต้องดูด้วยนะเราหมุนพวงมาลัยไปทางด้านซ้ายใช่ไหมท้ายรถไปทางซ้ายแต่หน้ารถจะไปขวาโอเค ดูซ้ายทีนึงอ่าดูขวาทีนึงครับอ่าพ้นรถทางขวาไหม นะครับอ่ามองซ้าย มองขวาอาจจะมองกล้องบ้างนะครับว่ามีใครขับรถมาจาก ด้านหลังเราไหมโอเคครับถอยได้ อ่าซ้ายทีขวาทีเอาพอหยุดครับหยุดปุ๊บอ่าขึ้นกลับก่อน หมุนพวงมาลัยให้โลโก้หงายมาสองครั้งอีกครั้งหนึ่ง ดีครับโอเคตอนนี้ ท้ายรถเราใกล้ กับรถคันสีขาว
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นท้ายรถเราเอียงซ้ายโอเคครับเอียงด้านไหนมองด้านนั้นเอียงซ้ายมองซ้ายโอเคหมุนขวาครับหมุนเป็นหนึ่งรอบก่อน หมุนไปรอบนึงเลยถูกต้องครับอ่ะแล้วปล่อยรถไหลครับให้ท้ายจากเดิมที่ชิดซ้ายให้ท้ายปัดออกไปทางขวาก่อน โอเคพอเอาขึ้นกลับครับ ขึ้นกลับหนึ่งรอบดีครับอ่ะแล้วก็ถอยขึ้นครบเลยดีครับเอาปล่อยรถไหลครับ ดูซ้ายทีดูขวาที เดี๋ยวเราจะต้องออกไปทางด้านซ้ายใช่ไหม
อ่าใช่
ทางด้านซ้ายโอเคเดี๋ยวถ้าเราออกไปทางด้านซ้ายเราต้องหมุนพวงมาลัยไปทางด้านขวาให้ท้ายรถไปทางขวา
อ่า
หน้ารถจะไปทางด้านซ้ายโอเคตอนนี้ปล่อยรถไหลก่อน แต่ตอนลงต้องค่อยๆหยอดนะเพราะทางต่างระดับมากเลยจากด้านบนกับด้านล่างนะค่อยๆไปครับโอเค ตอนนี้เราอาจจะหันตัวไปมองทางด้านซ้ายมีใครมาไหมอ่ะปล่อยรถไหล อ่าค่อยๆหยอดลงไปนะอ่าเราอาจจะหันตัวมองทางด้านขวาหน่อยมีใครมาไหมครับ อ่าปล่อยรถไหลอาจจะมองกล้องมองหลังได้บ้างโอเคปล่อยรถไหล พอล้อหลังเริ่มลงจากทางต่างระดับแล้วเราค่อยหมุนขวาเนาะโอเคน้องป๊อปปล่อยรถไหลช้าๆเราอยากให้ท้ายรถไปทางขวาใช่ไหมเราก็ต้องหมุนขวาใจเราอยากให้รถไปทางไหนเราหมุนไปทางนั้น อ่าช้าๆนะอ่าแล้วก็เริ่มหมุนขวาครับหมุนโอเคช้าๆช้าๆค่อยๆโอเคหมุนนี่ครับ โอเคอ่าอ่าหมุนให้เยอะๆเลยครับหมุนให้เยอะๆเลย โอเคปล่อยรถไหลครับค่อยๆหยอดลงไปโอเคค่อยๆค่อยๆไม่เป็นไร ดูกระจกได้ค่อยๆนะดูรถด้วยช้าๆดูรถทางขวานู้นด้วยเห็นไหมเนี่ยรถทางขวา
อ๋อโอเคค่ะ
ช้าๆช้าๆ อ่าถอยครับช้าๆโอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่อ่าทางซ้ายโล่งนะทางซ้ายโล่งนะครับรถคันขาวคันซ้ายอยู่ไกลช้าๆ
โอเค
อ่ายังถอยดีครับยังถอยดีดูจากมุมกล้อง อันนี้กล้องมีประโยชน์ละนะครับโอเคมีรถทางขวามาไหมทางในซอยมีไหม
ไม่ไม่มีค่ะ
โอเคข้างหน้ายังไม่มีใครมานะอ่ะปล่อยรถไหลครับยังได้อีกครับยังถอยดิยังถอยดิ เนี่ยดูจากท้ายรถกับตรงอ่าเสียงเซ็นเซอร์ก็ยังไม่ได้ร้อง
โอเค
อ่าอีกนิดนึง
นี่ใช่ไหม
อ่าดูจากมุมนี้ได้ถ้าถ้าเรามองมุมนี้ไม่ค่อยออกเรามองมุมนี้ได้อันนี้คือมุมนี้มองจากด้านบนเนาะ อันนี้มองไปทางด้านหลังอาจจะมองยากนิดนึงเนาะแต่อันนี้จะเห็นชัดอ่ายังถอยได้อีกนิดนึง อ่าพอโอเคครับอ่าขึ้นกลับ อ่าละพอแล้วครับเข้าเกียร์ดีเดินหน้า โอเคแล้วก็ปิดไฟฉุกเฉิน โอเคครับแล้วก็หมุนซ้ายเลยครับปล่อยรถไหลครับ ปล่อยรถไหลแล้วหมุนซ้ายเลยหมุนครับหมุนซ้ายอีก อ่ามองไปข้างหน้า หน้ารถตรงขึ้นกลับครับ ดีโอเคครับ